สวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของ Patiiz ด้วยนะคะ วันนี้นะคะได้รับเกียรติ <laughs> ได้รับเกียรตินะคะจาก Asus นะคะในการที่เขาเนี่ยส่งจอ gaming มาให้แพทนะคะเขาบอกว่าไอ้เจ้าจอ gaming ตัวเนี้ยมันโหดมากเลยนะทุกคนคือปกติแล้วอะเราอะจะเห็นเจ้าจอคอมที่เอาไว้เล่นเกมเนี่ยมากสุดอยู่ที่ 240 Hz ใช่ไหมคะแต่ตัวนี้ที่เขาส่งมาให้แพทลองนะคะ มันคือจอที่มีชื่อว่า Asus ROG Swift นะคะ PG259QN นั่นเองนะคะ บอกว่าเป็นจอ gaming ขนาดจอเนี่ย 24.5 นิ้ว Full HD 360 Hz นะคะ 360 Hz แพทก็เลยอยากจะรู้ว่า 360 Hz เนี่ย มันต่างอะไรกันกับ 240 Hz ที่แพทใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็เลยได้ลอง เดี๋ยวลองกัน เดี๋ยวมาลองกัน เดี๋ยวขอต่อก่อนนะคะ โอเคไหม คือซากเนี่ยไม่อยู่ตรงนู้นนะ ซากมันก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแพทจะประกอบคอมก่อน แล้วเดี๋ยวว่ากันนะจ๊ะ หมุนได้อะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวหมุนให้ดู หมุนจอได้ด้วยนะคะ เอาว่าตั้งก็ได้ นอนก็ได้ นอนแล้วกัน เดี๋ยวมันยาก เดี๋ยวเล่นเกมไม่ได้ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย มาดูกันแช่เด เสร็จแล้วนะคะ การประกอบจอคอมของน้องแพทนี่นะคะคือจอ 360Hz นะคะ แบบที่เขาบอกเป็น ROG ROG Swift 360Hz นะคะ PG 259 QN 360Hz นะคะ นี่ 360Hz เดี๋ยวเรามาลองดูกัน แล้วก็อัตราความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 1 millisec นะคะ แล้วก็รองรับ HDR ด้วยนะคะ High Dynamic Range นั่นเอง ก็มี Aura Sync นะคะ ก็สามารถหันได้4ด้านเลยนะคะ แล้วพร้อมกับ Display Port ด้วยนะคะ ใครที่ชอบแนวนี้ก็จัดไปอย่างอื่นเลยนะแพทบอกเลยว่าแพทต้อง Display Setting ก่อน เพราะไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวแพทจะต้องลืมปรับให้มันเป็น 360 อย่างแน่แท้เลยแพทมั่นใจ ปรับแป๊บ โอเค เดี๋ยวแพทจะปรับหน้าจอก่อนนะคะ 360Hz มันก็ต้อง 360Hz ให้หน่อยอะเนาะ นี่นะคะ ปรับแป๊บมอนิเตอร์ตรงนี้นะคะ เพิ่มเป็น 360Hz เอ้ย สุดครู เอาแว360 แล้วนะคะตอนนี้ คือในกล้องอาจจะไม่เห็นความแตกต่าง แต่เดี๋ยววันนี้แพทจะเล่นเกมนะคะ กับเจ้าจอตัวนี้แล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง มันจะ smooth ขึ้นหรือเปล่านะคะ ไปลุย เดี๋ยวเรามาลองดูค่ะว่าจะเป็นยังไง แต่เท่าจากที่ดูแล้วอ่ะ คือมันค่อนข้างที่จะ smooth นะคะทุกคน คือมัน smooth มาก แต่ว่าเดี๋ยวรอดู in game ว่าเป็นยังไง ยังไม่ได้ซื้อปืนเลย ภาพมันคมมาก อุ้ยโดนหัว อุ้ยโดนหัว ไม่นะ เอาเพิ่งนับเหรอเนี่ย อุ้ยอุตส่าห์รอ ฮารี่อ่ะ หัวแตก แตก อุ้ยมันเอาบูลด็อกมายิง เอาปืนคอมายิง เศร้าจัง อุ้ยเอาสไนมายิงอ่ะได้ดิ ขอเล่นสไนบ้าง ย่ามุมไม่ดีเลย เอาว่ะ เฮ้ยได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยสไนได้อยู่เฉย อุ้ยเหี้ยหลังแตก สะดุ้ง เอาว่ะ เฮ้ยก็ เอาว่ะ เอาว่ะ รู้แล้วเหรอไม่นะ เออ เฮ้ยอยู่ข้างบนได้ยังไงเนี่ยไม่นะ
Double kill. Triple kill.
เสร็จ เชี่ยพัดว่า จอ FPS อย่างแท้ทรัว แม่งคอจะแตกไอเวน โคตรเยอะ เฮ้ยเชี่ยมันอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ยไม่นะ ฮาดีอ่ะ เออตายไป โอ้ หัวลั่น โอ้หัวลั่นรอบที่สองค่ะปวดหัวเลย เอาว่ะ นี่ขนาดไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยยังยิงได้16ตัวแล้วพัดว่าอ่ะเอาจากที่ลองเลยนะแบบว่าไม่โม้แล้วกันเพราะว่าลองแล้วนะคะภาพมันค่อนข้างไม่ค่อนข้างอ่ะเรียกว่าโคตร smooth เลยดีกว่าเหมาะกับเกม FPS เป็นอย่างมากมากย้ำว่าอย่างมากนะคะคือแม่งดีมากคือแม่งดีอ่ะคือแม่งดีเลยอ่ะเรียกว่าภาพอ่ะภาพมันไวเพราะมันไวอย่างมากนะคะซึ่งถ้าถามว่าตัวนี้เข้าไทยมาแพทซื้อไหมแพทก็จะบอกว่าแพทจะซื้อนะคะทุกคนเพราะว่าแพทว่าแม่งเฟี้ยวมากเลยมันดีกว่า240แน่นอน of course นะคะเนื่องจากว่าตัวนี้คือ 360Hz ซึ่งแม่งคือสิ่งที่แพทอยากจะนำเสนอมากที่สุดเพราะว่ามันเฮิร์ตมันเยอะมันทำให้เราเล่นทุกอย่าง smooth ไปหมดเหมือนแบบมันลื่นอ่ะมันลื่นมากอ่ะเดี๋ยวเล่นต่อขออีกสักแมตช์แล้วกัน โอ๊ยตาย เอาว่ะทุกคนแพทไม่อยากจะโชว์สกอร์เลยถ้าเกิดแพทแบบว่าเล่นจากจอนี้มานะคะทุกคนแพทเล่นจอนี้มาแพทสามารถที่จะเล่น deathmatch ได้อย่างเซียนขนาดนี้ kill ไป31ตัวทุกคน31ตัวนี่ขนาดไม่ได้เล่นนานแล้วนะเนี่ยแล้วได้ที่ไหนได้ที่3ด้วยขอร้องล่ะอะไรจะเถื่อนขนาดนั้นดูที่3นะครับน้องๆเอาว่านี่มันประสิทธิภาพของหน้าจอ ROG Swift 360 PG 259QN คือ บ่องตรงว่าไม่ได้อยากจะขายตรงแต่ว่าของมันดีก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปหาซื้อดูนะคะคิดว่าถ้ามันเข้าไทยโดนแน่นอน ยังไงก็ฝาก Asus ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์หรือเปล่าก็ดูไม่ประโยชน์คือมา test ให้ดูว่ามันดีอย่างไรนะคะถ้าเกิดอยากจะรู้สเปคที่มากกว่านี้ที่ลึกกว่านี้นะคะก็ลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะราคาเนี่ยพัดยังไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่เพราะมันยังไม่เข้าไทยนะขอบคุณทาง Asus ด้วยนะคะที่ มอบเจ้าหน้าจอ 360Hz ตัวนี้ให้มาทดลองนะคะและถ้ามาไทยโดนแน่นอนไปแล้วค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย